อ่ะก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้เราก็จะมาทำ quest สมุดกันต่อนะครับ เล่มที่ เจ็ด กับ แปด นะครับ แต่พอดีว่า อ่า ระบบเล่นฟรีนะครับ ตอนนี้คือหมดแล้วนะครับ ก็เลยต้อง ต้องซื้อต้องซื้อตัวเกมนะครับ อ่ะก็ตอนนี้นะครับตัวเกมนะครับ ลดราคานะครับ เหลือเพียงแค่แพ็กต่ำสุดนะ คือคือถาวรเลยนะครับ เล่นเกมไม่ได้เสิร์ชถาวรนะ แต่ว่ามันจะไม่มี พวก อุปกรณ์ช่วยเหลือ ต่างๆนะครับ มีแค่ห่อสารพัดประโยชน์นะครับ สิบห้า วันนะครับ ก็คือตอนนี้ราคาเพียงแค่ หกสิบ บาทเท่านั้นนะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวซื้อไปเลยแล้วกันนะครับ ก็มี ว่าเราจะเลือกเติมแบบไหนนะครับ ก็ให้เราเลือกแบบนี้จะง่ายกว่านะครับ ก็ เลือกธนาคารที่เรามีอยู่นะครับ แล้วก็ ใส่เบอร์ของเราไปนะครับ ก็จะสามารถซื้อได้นะอันนี้ อ่ะคลิปนี้ผมก็มีบางช่วงนะครับ คือผมมาอัดเสียงที่หลังนะครับ ก็จะบางทีมันอาจจะภาพไม่ตรงไง ก็ขอโทษเพื่อนด้วยแล้วกันนะครับ อ่ะ เล่มที่เจ็ดนะครับ จะมีแค่สี่ quest นะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับ life skill และส่วนมากนะครับ ก็คือ อย่างแรกนะครับ ที่เพื่อนๆเลยต้องเตรียมก็คือสร้อยเสือหลับตัวนี้นะครับ ก็คือตีบวก หนึ่งขีดนะครับ ก็ให้ซื้อไปเลยนะครับนี้ อ่ะเล่มที่เจ็ดบทที่หนึ่งนะครับ ก็คือเขาจะให้เราไป ใช้เครื่องกลั่นสมุนไพรที่หมู่บ้านฟอรินนะครับ อ่ะก็ให้เรากด space bar ให้ตรง ช่องสีฟ้านะครับ ให้สำเร็จติดต่อกันห้าครั้งนะครับ เมื่อสำเร็จก็ผ่านนะครับ อ่ะ quest บทที่สองนะครับ เล่มที่เจ็ด เขาให้เรา อ่าเขาเรียกว่าอะไรรวบรวมนะครับ สมุนไพรนะครับ ให้ได้สมุนไพรพันปีนะครับ อันนี้ก็จะสำเร็จช้าหรือเร็วก็อยู่ที่ดวงเพื่อนๆนะครับ ก็คือให้เราไป รวบรวม พวกกอหญ้ากอไม้อะไรพวกนี้นะครับ สมุนไพร อ่ะก็ถ้าอยากจะให้รวบรวมเร็วๆ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ ซื้ออาหาร มากินด้วยครับ เป็นอาหาร เซตอาหารคอนทะเลนะครับ ก็จะทำให้เรารวบรวมไวขึ้นนะครับ อ่ะเมื่อเรารวบรวมได้สมุนไพรพันปีแล้วนะ ก็จะผ่านทันทีนะครับ อ่ะ quest ต่อมานะครับ quest ที่สามของเล่มที่เจ็ดนะครับ ก็จะเป็น quest การอ่าอุ้มแกะหลงทางนะครับ ไปคืนให้กับ IReeN นะครับ ที่หมู่บ้านเวเรียนะครับ แกะมันก็จะอยู่อ่า ตรง ถิ่นฐานของอิมนะครับ ระหว่างทางไฮเดลไปคาปิออนนะครับ แกะมันจะเคลื่อนที่นะครับ ไม่ได้อยู่กับที่นะครับ อ่ะเมื่อเราเดินมาหา IReeN แล้วนะครับ ให้เราวางแกะลงแล้วก็คุยกับ IReeN นะครับ อ่ะตรงนี้นะครับมันจะมีสอง quest เลยนะครับ ก็คือให้เราส่งมอบสร้อยที่ให้ซื้อตอนต้นคลิปมานะครับ ให้กับ IReeN เราก็จะผ่าน อ่าหนึ่ง quest นะครับ แล้วก็ เราให้เลือกแกะนะครับที่พามานะครับ อีกอันหนึ่งก็จะผ่านทั้งหมดสอง quest ในครั้งเดียวเลยนะครับ อันนี้ อ่ะตอนนี้เราก็จบเล่มที่เจ็ดไปแล้วนะครับ อ่ะก็เดี๋ยวไปต่อเล่มที่แปดกันเลยนะครับ อ่ะ ส่วนเล่มที่แปดนะครับ ก็คือบทที่หนึ่งให้เรานั่งรถม้าสี่ล้อนะครับ สองล้อไม่ผ่านนะ ผมลองแล้ว ก็ต้องนั่งรถม้าสี่ล้อนะครับ อ่ะก็ให้เรามาคุยกับ เอ็น พี ซี คอกม้านะครับ แล้วก็ให้ซื้อใบลงทะเบียนรถม้านะครับ รถม้าฟาร์มนะครับ อันที่ร้านสามเนี่ยฮะ ก็พอซื้อมาเสร็จปุ๊บ ก็ให้เราลงทะเบียนนะครับ ตั้งชื่อนะฮะ ตั้งชื่อ ว่าอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่เรานะครับ อ่ะผมก็ตั้งชื่อรถม้าสี่ล้อไปเลย อ่ะแล้วก็เรียกใช้ อ่ะ ก็ให้เราขึ้นนั่งก็จะผ่าน quest นะครับ แค่นี้ง่ายๆนะครับ โอเค บวก เอช พี สองนะครับ บทต่อไปนะครับ ก็คือให้เรา ทำเบียร์นะครับ ให้ได้เป็นเบียร์สีฟ้านะ เบียร์สดเย็นชื่นใจนะครับ ก็คืออันนี้ก็จะเป็น สุ่มได้ตอนที่เราทำเบียร์นะครับ อ่ะก่อนที่เราจะไปทำเบียร์นะครับ เราจะต้องมีบ้านเสียก่อนนะครับ ก็คือให้เราซื้อบ้าน หลังไหนก็ได้นะครับ ที่มันมี ที่อยู่อาศัยแบบนี้นะครับ ก็คือให้เรา ซื้อไปนะครับ มันก็จะใช้ คะแนนสมทบนะครับ ก็หลังจากที่เราซื้อบ้านเสร็จแล้วนะ ให้เราเข้าไปในบ้านที่เราซื้อนะครับ ก็ให้เราติดตั้งเครื่องทำอาหารนะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่มีก็ ลองเล่น กระดานการผจญภัยของผู้ดำก็ได้นะครับ ให้มันไปลงที่ ตรงเครื่องทำอาหารพอดีนะครับ ก็อันนี้พอดีว่าผมมีการ์ด มันก็สามารถ fix ให้มันลงได้พอดีนะครับอันนี้ อ่ะหรือเพื่อนๆจะซื้อในตลาดกลางครับ ก็ให้เลือกเครื่องมือชีวิตนะครับ แล้วก็เลือกไปท่ากับอาหารนะครับ เครื่องมือ แล้วก็ดูนะครับ เครื่องทำอาหารว่ามีแบบไหนบ้างนะครับ ก็ซื้อได้นะอันนี้ อ่ะเมื่อเราได้เครื่องทำอาหารมาแล้วก็ให้เราคลิกที่โหมดติดตั้งนะครับ แล้วก็เอาไปวางในบ้านนะครับ ว่าจะวางตรงไหนก็แล้วแต่เรานะครับ ก็กดวางไปเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวผม วางเครื่องทำแร่แปรธาตุด้วยนะครับ เพราะยังไงเราก็ต้อง อ่าบทที่สี่นะครับ เราต้องทำเลือดของนักปราชญ์นะครับ ก็ต้องใช้เครื่องเหมือนกัน อ่ะเมื่อเราวางเครื่องเสร็จแล้วนะครับ เราก็ต้องไปเตรียมวัตถุดิบนะครับ ก็คือ อย่างแรกนะครับ ให้เราไปซื้อข้าวโพดในตลาดกลางก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปปล่อยโหนดนะครับ เพราะว่าอันนี้เราทำแค่ quest นะ ก็ซื้อมาเลยนะครับ เยอะๆนะครับ เพราะว่ามัน ต้องใช้เลเวลต้อง up level ก่อนนะครับ มันถึงจะมีโอกาสได้เบียร์สดเย็นชื่นใจนะครับ ก็ซื้อมาเยอะๆเลย ผมซื้อมา สองพัน ก็ไม่พอนะครับ อันนี้ อ่ะส่วนวัตถุดิบอย่างอื่นนะครับ ผมก็จะขึ้นมาให้ดูนะเป็น น้ำเปล่าสำหรับทำอาหารนะครับ แล้วก็ สารยับยั้งจุลินทรีย์แล้วก็น้ำตาลนะครับ อันนี้ก็ ส่วนผสมอันนี้เพื่อนๆสามารถ search หาใน เอฟ หนึ่ง นะ กด เอฟ หนึ่ง มาแล้วก็เลือกที่ คู่มือการผลิตนะครับ ก็พิมพ์คำว่าเบียร์ไปนะครับ search หา มันก็จะขึ้นให้นะครับ ส่วนอันนี้นะครับข้าวสาลีที่เขาแนะนำมานะครับ แต่จริงๆแล้วมันสามารถใช้ได้หลายอย่างนะครับ ก็จะเป็น พวกมันฝรั่งข้าวโพด ข้าวบาเล่อะไรอย่างเงี้ยใช้ได้หมดเลยครับ แต่จำนวนที่ใช้ก็คือถ้าเป็นสีขาวนะครับ ก็จะใช้ห้านะ ส่วนถ้าเป็นสีอื่นก็จะครึ่งหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะก็อัตราส่วนก็จะเป็นน้ำสำหรับอาหารหกนะครับ แล้วก็สารยับยั้งจุลินทรีย์สองแล้วก็น้ำตาลหนึ่งแล้วก็ธัญพืชนะครับห้าชิ้นนะครับ ในการผลิตเบียร์หนึ่งครั้งนะครับ อ่ะเมื่อเราเตรียมวัตถุดิบครบแล้วนะครับ ก็ให้เรากลับมาที่บ้านที่เราซื้อไว้ แล้วก็มาที่ เครื่องทำอาหารนะครับ แล้วก็ ให้พิมพ์คำว่าเบียร์ไปก็ได้นะครับ มันก็จะบอกนะครับว่าใช้อะไรบ้างในการทำเบียร์นะครับ อ่ะแล้วก็ใส่ไปเลยนะครับ น้ำหก สารยับยั้งจุลินทรีย์สองแล้วก็น้ำตาลหนึ่งนะครับ ในการทำหนึ่งครั้งนะครับ ก็กดผลิตต่อเนื่องไปเลยเลยนะครับ
Two thousand years later.
อ่ะเมื่อเราได้เบียร์สดเย็นชื่นใจแค่หนึ่งชิ้นนะครับ เราก็จะบรรลุ quest ทันทีนะครับ อ่ะ quest ต่อมานะครับ ก็ให้เรามาดูดเลือดพังพรนะครับ ก็ พังพรก็จะอยู่ตรงบริเวณที่ผมอยู่เลยนะครับ ก็ให้เรา ฆ่าเสร็จแล้วก็ เลือกไปที่ เข็ม ดูดยางไม้นะครับ แล้วก็กด F ไอ้กด R นะครับ เพื่อดูดเลือด ก็จะผ่านทันทีนะครับ แต่ว่าเนี้ย ไอตัวเข็มฉีดยานะครับ เราสามารถซื้อได้ที่ เอ็น พี ซี นะครับ ซื้อแล้วก็ติดตั้งไว้ใน ช่องตัวละครของเรานะครับ อ่ะ ก็ quest สมุดเล่มที่แปดนะครับ ก็ บทที่สี่นะครับ ก็เขาให้เราสังเคราะห์เลือดนักป่านะครับ อ่ะเลือดนักป่านะครับ ที่เราต้องทำก่อนหน้านี้ก็คือ น้ำยาเคมีสีใสนะครับ อ่ะก็เดี๋ยวเราต้องทำน้ำยาเคมีสีใสก่อนนะครับ แต่จริงๆแล้วมันน่าจะมีขายนะเดี๋ยวลอง อ่ะ ค้นหาดูนะครับ ว่ามีขายไหมอ่ะมีขายด้วยนะครับ ซื้อเลยดีไหม อ่ะเดี๋ยวลองทำดูก็แล้วกันนะครับ ติดตั้งอุปกรณ์เล่นแร่แปรธาตุนะครับไออุปกรณ์ตัวนี้ก็สามารถซื้อได้นะ ที่ตลาดกลางนะครับ ก็เลือกไปที่เครื่องมือชีวิตนะครับ แล้วก็มีเนี่ย ก็ยังมีขายอยู่ แล้วก็นำมาติดตั้งนะครับ อันนี้มีเป็นโหมดติดตั้งนะ ก็ติดตั้งไว้ในบ้านนะครับ อ่ะก่อนที่เราจะไป ผลิตเลือดนักป่าได้นะครับ เราจะต้องอัพเลเวล แปรธาตุให้ถึงระดับฝึกฝนเลเวลหนึ่งนะครับ เราถึงจะสามารถสร้าง เลือดนักป่าได้นะครับ ในการอัพเลเวลแปรธาตุให้ถึงฝึกฝนระดับหนึ่งนะครับ เราจะต้องอสร้างน้ำยาเคมีสีใสไปเรื่อยๆ จน เลเวลถึงฝึกฝนเลเวลหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยว ในการสร้าง น้ำยาเคมีสีใสนะครับ คือมันต้องต้องใช้ น้ำบริสุทธิ์นะครับ ก็คือเราต้องไปซื้อ ขวดเปล่าที่ เอ็น พี ซี นะครับ เพื่อไปกรอกน้ำ ก็คือต้องเป็นน้ำจืดนะน้ำทะเลไม่ได้นะครับ น้ำบริสุทธิ์อันนี้มันสามารถซื้อได้ที่ เอ็น พี ซี นะครับ ในหมู่บ้านเมสไซบาซ่านะครับ แต่ว่าดีว่ามันไกลนะ อันนี้เดี๋ยวเราไป กรอกน้ำก็แล้วกันนะครับ กรอกมาสักร้อยขวดนะ ก็แหล่งน้ำที่ใกล้หมู่บ้านเวเลียที่สุดก็คือตรงเป็นตรงนี้นะครับ อ่ะเมื่อเรากรอกน้ำได้แล้วนะครับ ก็คือให้นำน้ำที่เรากรอกได้นะครับ มากรองนะครับ โดยการกดตัว L นะครับ อ่ะส่วนไอเทมต่อไปที่ต้องเตรียมนะครับ ก็คือสมุนไพรรุ่งอรุณนะครับ สมุนไพรรุ่งอรุณปกติสีขาวเนี่ยมันจะไม่มีขายนะครับ ก็คือให้เราซื้อเป็น ชื่อสีฟ้านี้ได้นะครับ มีขายก็ใช้แทนกันได้นะครับ อันนี้ ส่วนไอเทมชิ้นต่อไปนะครับ ที่ใช้ในการทำน้ำยาเคมีสีใสนะครับ ก็คือวัชพืชนะครับ ก็คือว่าให้เราไป กดรวบรวมตาม กอหญ้านะครับ ก็จะสามารถรับได้นะครับ ง่ายไม่ยากนะครับ อ่ะชิ้นต่อไปก็จะเป็นเกลือนะครับ ก็สามารถซื้อได้ที่ เอ็น พี ซี นะครับ ขายอาหารทุกเมืองนะครับ อ่ะเมื่อได้เทมครบแล้วนะครับ เราก็มาผลิตนะครับ จนให้ได้เลเวล ฝึกฝนเลเวลหนึ่งขึ้นไปนะครับ จึงจะสามารถผลิต เลือดของนักปราชญ์ได้นะครับ โอเค
Two thousand years later.
อ่ะตอนนี้เราก็ได้ ระดับฝึกฝนเลเวลหนึ่งแปรธาตุแล้วนะครับ อ่ะก็เดี๋ยวเรามาหาไอเทมสำหรับทำเลือดนักปราชญ์นะครับ ก็คือต้องใช้เลือดจิ้งจอกสองชิ้นในการทำหนึ่งครั้งนะครับ อ่ะก็จิ้งจอกที่อยู่ใกล้ เมืองเวเรียมากที่สุดก็คือตรงที่ผมยืนอยู่นะ ตรงนี้นะครับ ก็ตามจุดสีแดงที่ขึ้นในเว็บนะครับ ก็คือ อ่ะส่วนไอเทมชิ้นต่อไปนะครับ ก็จะเป็นกิ่งไม้ของผู้บวชนะครับ ก็คือใน ตลาดกลางไม่สามารถซื้อได้นะครับ เพราะว่ามีคนรับซื้อเป็นจำนวนมากเลยนะครับ ก็คือว่าให้เพื่อนๆมาตัดไม้ดีกว่านะครับ ตัดไม่เกิน ยี่สิบ ต้นนะครับ อย่างน้อยต้องได้หนึ่งชิ้นนะครับ อ่ะส่วนชิ้นต่อไปนะครับ ก็จะเป็นร่องรอยแห่งธรรมชาตินะครับ ก็สามารถซื้อได้ที่ ตลาดกลางนะครับ เพราะว่ามีขายเป็นจำนวนมากนะครับ ก็ ให้เพื่อนๆไปซื้อที่ตลาดแล้วกันง่ายกว่านะครับ อ่ะตอนนี้เราก็ได้ไอเทมมาครบแล้วนะครับ ก็เอามา ใส่เครื่องแปรธาตุในบ้านที่เราซื้อไว้นะครับ เมื่อเราผลิตสำเร็จก็จะผ่าน quest ทันทีนะครับ อ่ะก็ quest สมุดเล่มต่อเอ้เล่มที่แปดนะครับ บทต่อไปก็จะเป็น เขาบอกว่าให้เรายืมปืนใหญ่จากทานันนะครับ และเอาไปเล็งที่เป้าหมายนะครับ ทานันก็จะอยู่ที่หมู่บ้านเวเรียนะตรงนี้ เป็น เนี่ยช่างตีเหล็กนะครับ ก็คือให้คุยกับเขานะ เลือกที่สนทนานะครับ แล้วก็มันจะมี มีบอกว่าให้เราอ่ะ ขอยืมปืนใหญ่นะครับ ตอนนี้คือที่มันไม่ขึ้นเพราะว่า ผม ยืมมาแล้วนะ แล้วก็ ให้ยืมลูกปืนด้วยนะ ก็คือจะใช้กำลังกำลังอ่ะทั้งหมด ยี่สิบนะครับ ถ้า ไอ้ลูกกระสุนเนี่ยก็คือสิบกำลังมันก็จะได้สิบลูกนะ อันนี้คือผม ยืมมา ยี่สิบ ลูกเลยนะครับ อ่ะก็สำหรับเพื่อนๆที่ กำลังไม่มีนะกำลังก็คือตรงนี้นะครับ ก็คือถ้าเกิดสมมุติว่าเพื่อนไม่มี แบบกำลังใช้ไปหมดแล้วนะ ก็คือให้เราไปซื้อที่ อ่า นี่นะครับร้านค้าไม้นะครับ เลือกไปที่ไมซิเวอร์นะ แล้วก็ซื้อไอ้ขวดตัวนี้นะครับ แต่ตอนนี้คือผมซื้อไปแล้วนะ ก็คือซื้อตัวนี้มานะครับ มันจะฟื้นฟูกำลังหนึ่งร้อยเลยนะครับสามขวดนะครับ อ่ะเมื่อเราเช่าปืนใหญ่แล้วก็กระสุนแล้วนะครับ ก็คือให้เรากด ผู้ดำขึ้นมานะครับ แล้วก็ถามเขาว่าให้เราไปตั้งปืนใหญ่ตรงไหนนะครับ ก็ก็จะบอกเรานะครับว่าให้ไปตั้งปืนใหญ่ตรงบริเวณนี้นะครับ ก็มันจะ mark เส้นทางให้เรานะครับ อ่ะเมื่อเรามาถึงแล้วนะครับ ก็ มันจะต้องปีนกำแพงข้ามไปนะครับ มันจะอยู่ด้านล่างนะครับเป็น ที่สำหรับซ้อมยิงปืนของทานันนะครับ ก็ให้เราลงไปเลย อ่ะเมื่อเราลงมาเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราสร้างปืนใหญ่ขึ้นมานะครับ แล้วก็กด เอฟ ห้า นะครับ เพื่อบรรจุกระสุนนะครับ แล้วก็ทริคในการยิงก็คือกดชิปค้างไว้ แล้วก็เลื่อนเมาส์ไปในทิศทางที่เราต้องการนะครับ คือเล็งให้ตรงทิศเดียวกับผมเลยนะครับ แล้วก็ ยิงไปที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รอกระสุนตกถึงพื้น มันก็จะผ่านนะครับ อันนี้มันให้ยิงหุ่นไลกานะครับ ก็เมื่อโดนหุ่นไลกาปุ๊บเราก็จะผ่าน quest ทันทีนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ quest สมุดเล่มสิบแปดนะครับ บทสุดท้ายนะครับ ก็ ให้สนทนากับผู้ดำนะ อันนี้ ครับ ก็เดี๋ยวลองคุยดูนะครับ กดฟอฟ้าขึ้นมานะครับ แล้วก็กดเลือกสนทนานะ แล้วก็ เลือกอันนี้นะครับ อ่านบันทึกของบาทารี่นะ อ่ะ ก็จะ จบนะครับ เล่มที่แปดนะครับ โอเค ต่อไปก็จะเป็นเล่มที่เก้าเนาะ อ่ะ ก็เดี๋ยวมาทำคลิป ต่อไปแล้วกันนะครับ อ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีประมาณนี้เพื่อนๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ